เธอคนนี้จะต้องเอาชีวิตรอดจากตัวตลกที่แสนน่ากลัว ถึงแม้ว่าในห้องนี้จะมีผู้ชายอยู่ แต่ก็ไม่สามารถใช้งานอะไรได้ และยังมีหมาอีกหนึ่งตัว เอาล่ะ เราจะต้องมาหาของกันในตู้นี้เนี่ยมีอะไรให้เราใช้ได้บ้าง มีทั้งตู้เซฟและแก้วน้ำ แต่ข้างบนตู้นั่นมีน้ำอยู่ เราสามารถเอามาผสมกับซีเมนต์เพื่อสร้างเป็นกำแพงได้ ต่อมาประตูเซฟก็มีประโยชน์ เราสามารถเอามาทำกำแพงได้ แต่ก็ไม่สามารถยับยั้งตัวตลกตัวนี้ได้เลย อีกแค่นิดเดียวมันก็สามารถเข้ามาจัดการเราได้แล้ว มองไปรอบห้องเนี่ยแทบจะไม่เจออะไรก็เลยหยิบกรรไกรมาตัดขนน้องหมาเพื่อที่จะทำกำแพงเฟอร์ แต่เจ้าตัวตลกที่แสนร้ายกาจมันก็ยังไม่ยอมอ่อนข้อให้สักที ดูเหมือนว่าวาระนี้ฉันจะต้องถอดเสื้อผ้าเพื่อที่จะมาทำกำแพงแล้วล่ะ ถึงแม้ว่ามันจะหนาวฉันก็ยอมทนเพราะว่าฉันไม่อยากเป็นเหยื่อของฆาตกรโรคจิตตัวตลกตัวนี้ และเรายังมีอาวุธที่แสนอันตรายนั่นก็คือรองเท้าของฉันเองมันสามารถสร้างกลิ่นที่เรียกได้ว่าแรงถึงระดับ100สุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้เราสร้างกำแพงยังไงตัวตลกมันก็สามารถพังมาได้อยู่ดีเพราะฉะนั้น SOS ด่วน แต่เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่ความฝันของผู้หญิงคนหนึ่ง